ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Samsung Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ยี่สิบเอ็ด สุดยอดกล้องสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์ ไม่ว่าลูกค้าจะเก็บภาพหรือวิดีโอก็ง่ายเหมือนมืออาชีพ ด้วยเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาใน Samsung Galaxy ทำไมลูกค้าถึงจะต้องเป็นเจ้าของของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถถ่ายรูปเป็นไฟล์ RAW ได้สูงสุดถึง สิบสอง บิตเลย ทำให้ภาพที่ลูกค้าเก็บเนี่ยสีสันครบนะคะ เก็บเฉดสีได้มากสูงสุดถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านสีเลยค่ะทำให้ภาพที่ลูกค้าถ่ายนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะนำไปปรับแต่งเพิ่มเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่ภาพของลูกค้าเนี่ยไม่สูญเสียรายละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีภาพตัวอย่างที่ถ่ายเป็นไฟล์ RAW ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายวิดีโอได้สีสันคมชัดได้ทุกสภาพแสงด้วยระบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus และลูกค้านะคะสามารถถ่ายวิดีโอได้สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเลนส์ได้ก่อนที่ลูกค้าจะถ่ายจริงได้เลย หรือว่าในระหว่างที่ลูกค้าถ่ายอยู่เนี่ยลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนเลนส์ได้ตามสถานการณ์ณตอนนั้นได้เลยนะคะ ด้วยฟังก์ชัน มุมมองผู้กำกับค่ะ หรือว่า Director View และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายวิดีโอพร้อมกันทางกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง ลูกค้าสามารถเก็บความประทับใจนะคะ คนถ่ายกับวิวที่เราถ่ายหรือว่าสิ่งของที่เราถ่ายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ด้วยฟังก์ชัน Walker View ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราจะมีภาพกับวิดีโอตัวอย่างนะคะ ที่เราถ่ายด้วย Director View กับ Walker View มาให้ได้ชมกันนะคะ
อันนี้จะเป็นการอัดวิดีโอแบบใช้ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แบบออโต้นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นการถ่ายแบบ เอ่อ Director View นะคะ ลูกค้าอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกเลนส์ได้นะคะ ตามสถานการณ์ที่เราถ่ายอยู่ได้เลยนี่ <laughs> ค่ะก็จะเป็นการถ่ายแบบสองเอ่อแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบ Walker View ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันนะคะ ก็คือจะเป็นแบบแบ่งสองหน้าจอแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนเราแบบคุยกันสองคนนะคะ เหมือนอัดวิดีโอพร้อมกันทั้งสองคน แต่ว่าเห็นแบบทั้งสองกล้องทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่ะดูคอนเทนต์นะคะ ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าจอของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะเขาจะพัฒนามาให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้การแสดงผลแล้วก็การให้สีเนี่ยค่อนข้างแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ การแสดงผลนะคะของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะอยู่ที่ สาม ล้านต่อหนึ่งค่ะ เอส ยี่สิบเอ็ด และ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะอยู่ที่ สอง ล้านต่อหนึ่งค่ะ และความสว่างนะคะ ตัวนี้ก็จะทำมาดีมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้การใช้งานในที่แสงแดดเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ความสว่างของตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย nit ค่ะ ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด และ S ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit ค่ะ ทำให้การใช้งานในที่กลางแจ้งนะคะ ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และไม่ว่าลูกค้าจะดูคอนเทนต์นะคะ ก็ลื่นไหลไม่กระตุกด้วยจอ Dynamic Refresh Rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus สำหรับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ค่ะ และ Full เอช ดี Plus สำหรับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด และ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ค่ะ คุณลูกค้าลองมาพิสูจน์สุดยอดกล้องสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดใน Galaxy กันนะคะ
เปิด Pre-order แล้วนะคะสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะโปรโมชั่น Pre-order ตอนนี้นะคะ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ คุณลูกค้าก็ได้รับของแถมเป็น Galaxy Buds Pro มูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และสำหรับ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะคะ คุณลูกค้าก็ได้รับของแถมเป็น Galaxy Buds Lite สีขาวมูลค่า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทั้ง สาม รุ่นนะคะ คุณลูกค้าก็ได้รับของแถมเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็น Smart Pack มูลค่า แปดร้อยเก้าสิบ บาท Travel Adapter มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังได้แถมประกันอุบัติเหตุจาก Samsung Care Plus ฟรีอีก หนึ่ง ปีด้วยนะคะ นอกจากของแถมข้างต้นที่แจ้งไปแล้ว เรายังมีบริการ Galaxy Color Silver ผู้ช่วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงเครื่องสำรองให้คุณลูกค้าใช้ระหว่างซ่อมอีกด้วยค่ะ สิทธิประโยชน์จาก Samsung Knox ที่สุดของความปลอดภัยแพลตฟอร์ม ความปลอดภัยระดับสูง ที่ทั่วโลกยอมรับ ป้องกันเครื่องจากมัลแวร์ ไวรัสและแฮกเกอร์ เพราะถูกเข้ารหัสสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก บิต และฟรี YouTube Premium ดูได้โดยแบบไม่มีโฆษณากั้นให้กวนใจถึง สี่ เดือนเต็มเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สุดยอดสมาร์ทโฟน ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันของแถมก็มีมากมาย จอง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หก หกสี่ นะคะ มาจองกับทางเราเยอะๆนะคะ ที่สาขา LAEMTHONG RAYONG ค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย